จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราแนะนำพวกอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดไปเนาะคลิปนี้เราจะมาโชว์วิธีการชงจริงๆว่าเราแบบใช้ขั้นตอนในการชงยังไงบ้างใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้ใช้ยังไงบ้างเนาะ อ่ะเริ่ม เริ่มจาก step แรกก่อนเลยก็คือเราต้องอุ่นตัวกระบอกนี้นะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้น้ำเดือดในการในการชงนะเราก็ต้องอุ่นตัวกระบอกก่อนด้วยการประกอบตัวกระบอกแล้วก็ตัวฟิลเตอร์ด้านล่างนี้ แล้วก็ ใช้ บาสเกตที่เป็นแบบ blind ครับที่มันน้ำไหลผ่านไม่ได้ประกอบเข้ากับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะประกอบแบบนี้ กดเข้าไปตรงๆแล้วก็ จากนั้นก็คือเอามาขัน เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เอามาวางบนแท่นนี้ จากนั้นก็เติมน้ำอุ่น น้ำร้อนแหละอุณหภูมิที่ชงกาแฟครับประมาณ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบหก องศาลงไปในนี้ ก็สาเหตุที่ต้องอุ่นเพราะว่าเนื่องจากเราไม่มีน้ำเดือดนะครับเราก็เลยต้องต้องใช้น้ำที่อุณหภูมิชงเนี่ยมามาอุ่นตัวกระบอกก่อนซึ่งน้ำที่เติมไปเนี่ยก็ถึงขีดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร โอเคแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย อ่ะระหว่างรอเขาอุ่นเนาะเราก็มาเตรียม ผงกาแฟกันก็เริ่มจากการเปิดตาชั่ง แล้วก็ตวงเมล็ดกาแฟของผมใช้บาสเกตห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับก็ใช้กาแฟทั้งหมด เอ่อ สิบแปดกรัม อ่ะแล้วเราก็ตวงกาแฟได้ทั้งหมดสิบแปดกรัมแล้วนะครับหลังจากนั้นก็คือมาเริ่มบดเนาะโดยใช้เครื่องบดแบบมือหมุน อันนี้เป็นกาแฟคั่วกลางครับก็เลยบดไม่ยาก ก็บดไม่ยากใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีก็หมดละสิบแปดกรัมเนื่องจากตัว Kingrinder K โฟร์ เนี่ยมันมีขนาดตัวเฟืองบดที่ค่อนข้างใหญ่ ก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่าถ้าเป็นคั่วอ่อนก็คือไม่สามารถบดได้เลยครับ หมดละเนี่ยเสียงเขาก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิด บดหมดแล้ว โอเคแล้วก็เคาะมันนิดนึงนะให้ผงกาแฟลง ให้ตากล้องดมว่าหอมไหม
อืมหอมมากหลงเลย
โอเค นี่แหละครับเหตุผลที่จะต้องใช้เครื่องบดที่แบบว่ามีคุณภาพดีนิดนึง อ่ะต่อมาตรงนี้นะครับเราอุ่นกระบอกไว้เนาะร้อนเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่ทำอะไรกับมันขยับมาตรงนี้ก่อน เราจะเอาผงกาแฟที่บดได้เมื่อกี้ มาใส่ ใน บาสเกตของเราห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะ ก็จับแล้วก็เทเลยครับ ระวังหกนิดนึงเคาะนิดนึง ให้มันผงกาแฟมันจะไม่ติดตรงเนี้ยเขาเคลือบตัวเทฟลอนเพื่อให้มันผงกาแฟไม่ติดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะติดน้อยมาก เราแค่ กวาดผงกาแฟที่มันติดอยู่ตรงก้นตัวเครื่องชงเนี่ยลงมา เครื่องบด นี่นะครับก็จะเห็นประโยชน์ของตัว ไอตัวแปรงขนาดเล็กเนาะมันจะทำได้แบบไม่เลอะเทอะมาก หลังจาก เกลี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เก็บอันนี้ก่อน แล้วเราก็ ใช้เข็มนะครับกระจายผงกาแฟให้ทั่ว แบบนี้วนไปวงกลม ไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ต้องเยอะมากครับทำแค่พอเห็นว่าผงกาแฟมันไม่จับตัวเป็นก้อนละ แล้วก็เคาะมานิดหน่อยให้มันลง แล้วก็เข็มนี้พยายามเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตำอาจจะแบบบาดเจ็บได้ถ้าเราเก็บไม่ดีแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัว dosing ring เนี่ยออก แล้วก็เกลี่ยใช้มาการองแทมเปอร์ตัวนี้ครับเกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบ กดลงไปตรงๆครับแล้วก็หมุน มันก็จะมีกาแฟหกมาตามขอบนิดหน่อยแหละแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็ปาดออกแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ tamper ครับหรือว่าถ้าใครเป็นมาการองสองด้านเนาะเราก็เอาด้านมาการองเนี่ยกดลงไปก็ได้แต่ของผมเนี่ยถนัด tamper มากกว่า ก็กดลงไปตรงๆ โอเคแค่พอตึงมือไม่ต้องแรงมากแล้วก็ใช้ตัวนี้ แผ่นกระจายน้ำนะครับที่เป็นตัวเสริมใส่เข้าไปตรงนี้อีกทีนึง อ่ะแล้วก็ตัวหลังจากนั้นนะครับตัวกระบอกชงตัวเนี้ยที่อุ่นเรียบร้อยแล้วถ้าจับดูก็จะมีความร้อนเนาะเราก็เทน้ำทิ้งก่อน พอเทน้ำร้อนทิ้งเสร็จแล้วครับเราก็แกะตัว blind basket ตัวนี้นะออกมา เก็บไปแล้วก็ใส่บาสเกตตัวที่เราเตรียมผงกาแฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในนี้แทนแล้วก็หมุนให้มันเข้ากัน นี่ อ่ะบิดให้แน่นนะครับเพื่อที่น้ำมันจะได้ไม่หยด โอเคแล้วก็เอามาวางบนแท่นได้ ทีนี้ตัวกระจกตัวนี้เนาะ มันก็จะมีประโยชน์ในการเอามาส่องช็อตกาแฟ อ่ะแล้วเราก็เริ่มเทน้ำร้อน ลงไปในนี้เหมือนเดิมครับถึงขีด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เราเตรียมตัวตาชั่งนะครับ แล้วก็วางแก้วเนาะ แล้วก็เซต ทำแทให้มันเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมที่จะชงแล้ว โดยขั้นแรกเนี่ยเราต้องกดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง พอให้น้ำกาแฟมันไหลลงมาก่อน นิดหน่อยเป็นการ pre-infusion นะครับ ก็กดไปเรื่อยๆเลย มันจะมีความรู้สึกตึงมือเพิ่มขึ้นมาเลยครับ ตอนที่มันแบบว่าเริ่มไหล แล้วเราก็พยายามส่องตัวกาแฟในกระจกเลยนะ อันเนี้ยเริ่มไหลละ ผมก็หยุด สิบ วิ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ แล้วก็เริ่มกดครับ ทุกๆ สอง วิกด หนึ่ง ครั้ง เพื่อให้น้ำกาแฟมันไหลออกมา แล้วเราก็ดูปริมาณน้ำหนักด้านล่างเนาะ ว่า น้ำกาแฟที่ไหลออกมา มันถึงอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง หรือยัง ก็คืออันนี้เราจะชงเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ ก็ หนึ่งต่อสอง เมื่อกี้เราใส่กาแฟเข้าไป สิบแปด กรัมเนาะ เราก็คาดหวังว่าจะได้น้ำกาแฟออกมา สามสิบหก กรัม ตอนนี้ออกมา ยี่สิบ กว่าแล้ว เดี๋ยวพอครบ สามสิบหก ก็หยุด แล้วก็ที่เหลือก็คือกดทิ้ง เพราะว่ามันจะเป็นกาแฟส่วนที่เป็นลุงโก้แล้วมันจะแบบ รสชาติมันจะไม่ได้ โอเค ครบแล้วครับ เท่านี้ แค่นี้ก็คือได้กาแฟเอสเปรสโซ่ออกมาแล้ว ตามนี้ ส่วนที่เหลือเราก็กดทิ้งแล้วก็ไปล้างได้เลยครับผม อืม เท่านี้เราก็ได้กาแฟอร่อยๆไว้ทานที่ทำงานแล้วนะครับ หรือว่าใครอาจจะชงเองที่บ้านก็ได้ วันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว กดแบบนี้ไหวแน่นอน แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ อันนี้เป็นกาแฟคั่วกลางครับ ก็เลยบดไม่ยาก ออกแรงเยอะนิดนึง อาจจะกระเด็นเยอะนิดนึงนะครับ ขออนุญาตใช้มือ ปกติถ้าเป็นที่ทำงานจะมีตัวถ้วย เอ่อ เป็นเหมือนกับช้อนตวงอะครับ แต่ว่าพอดีอันนี้ไม่ได้เอามาด้วย